ก็รู้สึกว่าน่าเสียดายครับ แล้วก็อยากให้มีตอนมากกว่านี้ ทุกคนจะได้ดูกันได้อย่างแบบอิ่มใจ เร็วมาก เพราะว่าเรา on ใน Disney Plus อาทิตย์ละ2ตอน ก็เร็ว
ครับผมก็ดีใจแหละ เพราะว่าแบบสุดท้ายแล้วผลงานที่เราทำมันมาถึงจุดที่แบบจะจบแล้ว แล้วก็เราจะปล่อยตัวละครกลับไปอยู่ในโลกของเขาก็ดีใจอย่างที่ได้มาดูกับแฟนๆวันนี้ด้วยครับ
แล้วแต่รู้สึกว่าเอิร์ธกับมิ้นท์เนี่ยจะรู้สึกว่าผูกพันกับซีรีส์นี้เป็นพิเศษเลยเพราะครั้งก่อนคือร้องไห้หนักมาก
ก็จริงๆแล้วผมผูกพันทุกซีรีส์แหละครับ เพราะว่าทุกโอกาสที่ผมได้รับมาผมตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวละครเนี่ยอย่างภูผาหรือว่าตัวละครทีมเองเนี่ยรู้สึกว่าผมทำการบ้านแทบทุกวันเลยมันเลยเป็นความทรงจำที่น่าจดจำแล้วก็ได้เราได้เรียนรู้จากตัวละครนี้เหมือนกัน
เข้าปากมากเลยนะคะ
ครับ
กระแสที่ผ่านมาจะรู้สึกว่าอุ๊ยมัน
ดีครับดีใจครับดีใจครับรู้สึกว่ามันแป๊บเดียวเองเนาะผ่านมาแป๊บเดียวเองอะ
ประมาณ4 วี
เจอกันอีกแล้วไม่อยากให้มันจบเลย
เราเจอกันอีก
เราเจอกันอีกแล้วไม่มันดีใจดีใจที่มาเจอกันอีกแต่ว่าแบบมันจบไปครับต้องคิดถึงมากๆแน่ๆ
ใช่ครับก็เหมือนที่ก็ตังพูดเลยครับรู้สึกว่าเวลามันผ่านไปไวครับเพราะว่าจำได้ว่าเมื่อไม่นานมานี้เราเพิ่งมาดู EP 1ด้วยกัน แล้วก็วันนี้เนี่ยเรามาดู EP สุดท้ายด้วยกันก็อยากให้ทุกคนครับช่วยกันส่งตัวละครทุกตัวกลับไปสู่โลกของเขาอย่างมีความสุขนะครับ
ครับผมก็ที่เบิร์ดกับก็ตามบอกว่ามันเร็วไปใช่ไหมครับว่าอยากให้มีต่อแต่ผมรู้สึกว่าแค่นี้ก็เจ็บปวดมากพอแล้วเพราะแต่ละซีรีส์มันแบบ
มาเวที
มาเวทีเลยมันเจ็บปวดพอแล้วผมดู EP 1เมื่อวานดูของที่เข้าตังผมก็โอ้โหแหม่แหม่แหม่ผมรู้สึกโอเคพอแล้วแค่นี้เจ็บปวดพอแล้วครับผมรู้สึกว่าก็ดีใจครับที่มันจบที่วันนี้พอดี
แล้วตอนจบจะเจ็บปวดเพราะว่า
เฮ้ย
อ่ะต้องรอดูต้องรอดูอ่ะวิว
โยนเลย
โยนเลยโยนเลย
เราจะมาคลอดลูกในตอนจบหรือเปล่าวันนี้คลอดลูกในนี้หรือเปล่า
เฉลยหน่อยสิจะพ่อลูกเลยไหม
อุ้ย
โอ้ยวิวเอาวิวรู้สึกยังไงบ้างวิวรู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจค่ะที่วันนี้มาถึงตอนจบแล้วก็อยากให้ทุกคนมาดูบทสรุปพร้อมกัน
ฝั่งนี้บ้าง
ยังไงคะ
หนูอย่าบังโต๊ะลูก
คู่นี้บ้าง
ครับโค้ชรู้สึกยังไงบ้าง
อย่า
คู่นี้บ้างเป็นไงบ้างคะ
ครับมาถึงรู้สึกยังไงกับซีรีส์นี้ใช่ไหม
ใช่จ้ะ
จะจบแล้วเนอะมันไล่
ใช่
เก็บความไปเลย
รู้สึกอย่างที่พี่มิกบอกอยากให้มันมีแบบถึง EP ต่อไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยอยากไม่อยากให้มันยังไม่อยากให้มันจบอะไรอย่างเงี้ย
อยากร้องไห้อีก
แต่ว่าผมรู้สึกเขาเรียกว่าดีใจที่ได้เป็นตัวแทนเขาเรียกว่าอะไร สื่อได้ตัวแทนเป็นตัวแทนแบบ ถ่ายทอดความรักของ
อีกมุมมองหนึ่งครับ มุมมองของลีมี
อีกมุมมองหนึ่งของผู้พิการทางการได้ยินอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นความรักที่ผมว่าเป็นความรักที่สวยงามครับ เป็นความรักที่แบบไม่ต้องใช้คำพูดแต่เป็นการกระทำ ครับ
เออ ค่ะเป็นยังไงเพราะว่าอย่าง
ได้เลยครับ
อย่างในซีรีส์เรื่องนี้เราต้องรับบทคนที่แบบ ผู้พิการ
ใช่ครับ
มันมีเรื่องของ เขาเรียกอะไรโจทย์ของเรื่องของครอบครัวด้วย
ครับ
เรา
ครับ
รู้สึกยังไงพอแบบ
รู้สึก
มันสะท้อนอีกมุมหนึ่งมันไม่ใช่แค่แบบเอ้ยซีรีส์วายที่
ครับรู้สึกดีใจครับที่ได้มารับบทนี้เพราะว่าค่อนข้างที่จะ challenge ตัวเองด้วยเป็นบทที่ดีมากๆด้วยแล้วก็ได้สะท้อนสังคมได้สะท้อน ได้เป็นอีกหนึ่งเสียงให้กับผู้ที่เป็นพิการทางการได้ยิน ในการเล่นตัวละครหาตัวนี้ก็รู้สึกดีใจมากครับได้ เรียกว่าอะไรถ่ายทอด ความรักอีกแบบหนึ่งที่ ยังไม่เคยเห็นขนาดนั้นในสิ่งที่ ดีใจ
ซึ่งบทที่แบบว่าตัวเรา ค่อนข้างยากอยู่แล้วพอวันเนี้ยมันจบแล้ว
ครับ
เรารู้สึกว่าเรา ให้คะแนนตัวเองแค่ไหน
ให้คะแนนตัวเองด้วยเหรอ ผมรู้สึกผมทำดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้แล้วกันณขณะนั้น ใช่เพราะว่าผมก็ แบบไม่รู้ว่าคนที่มีการ มี พิการทางด้านเนี้ยรู้สึกยังไงจริงๆหรือว่า เขาจะแบบถ่ายทอดออกมายังไงจริงๆผมพยายามที่จะถ่ายทอดไปให้ได้ดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ในความเข้าใจ
คุณก็ถ่ายทอดเต็มที่เหมือนกันนะเพลง
เพลง
คุณฝากขยับมาหน่อยครับ
ก็สำหรับผมที่ร้องเพลงที่นี้นะครับก็ ผมก็รู้สึกว่า คือตอนแรกผมก็ยังไม่เข้าใจว่าเพลงนี้มันจะไป way ไหนคือฟังแล้วมันก็ไปได้ทั้ง way เศร้ากับอบอุ่นให้ความหวังก็คือแต่พอเราเอาเพลงนี้ไปใส่ในซีรีส์แล้วมันก็สามารถทำให้คนดูแบบ ไปตามได้ว่า มันให้ความหวังอะไรประมาณนี้
ที่เขาบอกได้เช็คไหมได้เช็คคนที่เข้ามาคอมเมนต์
อ๋อผมเช็คผมดูทั้งใน YouTube กับแบบ Twitter ครับก็รู้สึกว่าคน
เราก็เป็น
Twitter นะครับ
ภูวิน
คนก็อินแบบคนก็อินไปกับเพลงด้วยแล้วก็คนก็เหมือนอย่างที่ผมบอกคือแบบไปทั้งสองฝั่งว่าเป็นยังไงบ้างแบบบางคนเขาเศร้าอยู่ฟังแล้วเขาก็จะเศร้าหรือแบบบางคนเขาต้องการความหวังเราก็ได้ความหวังรู้สึกว่ามันสามารถตีได้หลายแบบ
ที่วันนี้มีโชว์มาฝากแฟนๆด้วย
ใช่ผมใช่ไหม
ใช่
ใช่
คนโชว์มาแฟน
เออจริงๆอ่ะตัวแทนโชว์
พูดถึงโชว์นิดนึง
เราจะมีโชว์ตับไก่ไหมหรือว่ายังไง
เออ
จบแล้วเราต้องทำแล้วนะ
เอาสับไก่บนพื้นที่เลยเหรอฮะ
เออ
ก็มีแน่นอนครับทุกคนมีครับ
ตับไก่
ไก่เหรอ
หมายถึงว่าไม่ใช่โชว์สับไก่ จะมีโชว์ของทุกคนแน่นอนโดยเฉพาะน้องฟอร์ดนี่เป็นโชว์เปิด เอาเฉลยแล้วเหรอ
เฉลยเลยเหรอ
อุ้ยตายแล้ว
เฉลยเลยเหรอ
เออ
อุ้ย แล้วแต่ละคนก็มีโชว์ตัวเองเหมือนกันก็ทุกคนตั้งใจแล้วก็ฝึกฝนอย่างเต็มที่ครับก็ต้องรอดูนะครับ
อ่า
อยากบอกอะไรกับแฟนๆที่เขาติดตามเรามา
ก็อย่างอื่นเลยก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นผมอยากแก้ข่าวนิดนึง
เรื่อง
จริงๆแล้ว ผมไม่ได้เอาผมไปโขกโต๊ะเขาผลักกัน
ก็ทุกคนเชื่อที่ผมพูดไป
ก็คือขอฝากซีรีส์เรื่องนี้ละกันพระจันทร์มันไก่ครับผม Moonlight Chicken ก็เป็น ซีรีส์ที่ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดใครได้ดูอ่ะมันเป็นซีรีส์ที่เล่ามุมมองเรื่องความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวแล้วก็ความสัมพันธ์ของคนรักแล้วก็จริงๆแล้วมันมีมุมมองในหลายมุมมองมากผมก็อยากจะให้ทุกคน มาลองดูกันว่าซีรีส์เรื่องนี้ก็เป็นซีรีส์ที่ ผมว่าสุดท้ายแล้วมันสอนอะไรใครในหลายๆคนมันเป็นเรื่องของ generation gap แล้วก็ มันเป็นเรื่องของความคิดของคนที่มันแตกต่างกันแต่ทุกคนมีมุมมองของตัวเองถ้าเกิดเราได้ดูแล้วเราได้คิดตามตัวละครในแต่ละตัวละครเนี่ยเราจะเข้าใจทุกมุมมองของตัวละครครับผมก็อยากจะฝากทุกคนให้ดู
มาดิ
ครับ
ให้ inter fan หน่อยเจมีไนน์
อ่าโอเค
เธอที่อยู่หูกูก่อน
เดินไปเลยเหรอ
ใช่ไหมที่อยู่หูกูก่อน
มา มา
เอาล่ะอย่าไปกองสลากด้วยกันนะ
안 녕 하세요. Hello, Interfans. Thank you for supporting Moonlight Chicken until the very last episode. We are very happy to be able to have the first fan meet for the first EP of Moonlight Chicken and also the last EP. So thank you for your support, and we're hoping to see all of you guys very soon in the next series or maybe in the next fan meet. Thank you.
เออโอเค insert หน่อย
เขาตังบอกว่าเขาตังจะแปลประโยคนี้ครับ เมื่อกี้เขาจะพูดว่าอะไรแปลให้ฟังหน่อย
สุดยอดขอบคุณครับ